โอเคก็กลับมาสำหรับ ภาคสองเอ้ยภาคสองเหรอเขาเรียกว่า Fears to Fathom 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 อ่ะ episode สอง ต่อแล้ว ตอนนี้ โอ้ ต้องบอกเลยว่า น่าจะจัดจ้านกว่าเดิม อุ้ยแล้วเราขับรถเองด้วยเหรอ โอ้ย อัลเดนอัลแดนวิลเลียม โอ้โห แล้วชาตินี้จะขับถึงไหมเนี่ย อุ้ยรถสวนมา โอ้ยผมขับตรงเลนฮะ อย่ามาว่าผม โอ้ my god คือไม่ต้องส่งมาตอนนี้ได้ไหมแบบกำลังขับรถอยู่ ผมเป็นคนหนึ่งที่จะไม่ยุ่งโทรศัพท์สักเท่าไหร่ถ้าขับรถนะนะ นอกจากจะมีโทรศัพท์โทรมาเท่านั้นแหละ โอ้ยพวกชงพวกแชทนี่ไม่ไอ้นี่หรอก แวะปั๊มหน่อยไหม เออ อืมโหแม่ แม่ทักมาอีกคนนึง เออ ว่าไงคุณผู้หญิง เอ่อ จะต้องการ เออเราเป็นผู้หญิงกันเนี่ย จะต้องการ เอ่อ อะไรอะ get ten on pump two เออ คือจะข้ามสะพานไปคนเดียวเหรอ ฮะ สะพาน สะพานอะไรอะ อ่า The Norwood Valley อ่า ถนน Norwood ใช่ไหม อ่ะฮะ ฉันหมายถึง เอ่อ not a lot of people head head down there อ๋อ ไม่ค่อยมีคนไปที่นั่นมากนักใน เอ่อ ช่วง ในช่วงของปีนี้นะ เออ เอ้า ทำไมอะ ยังไงก็ระวังด้วยนะ โอเค เอ่อ นั่นหมายความว่าไงอะ เป็นเวลาสักประมาณ เอ่อ หนึ่งทศวรรษแล้ว many people เอ่อ มีคนจำนวนมากที่หา missing หายไป อ่า หายตัวไปจากที่นั่นเหรอ เอา แล้วก็ผู้คนที่ไปตามหาก็ไม่เคยได้กลับมาอีกเลยเหรอ โอ้ เรื่องราวพิศวงเลยเนี่ย เอาจริง อ่า คนในพื้นที่บอกว่า อ่า มันมีปีศาจฮะ มันมีปีศาจออกล่า Upside Down ตอนตะวันตกเหรอ ในป่า ใช่ไหม โอ้โห โอเค ถ้างั้นก็ขอบคุณสำหรับแก๊สแล้วกันนะ แก๊ส แก๊ส แก๊สแล้วกันนะ โอเค ฮัลโหล ซื้ออะไรฮะ อืม น้ำมัน โอ้เราต้องไปจ่ายค่าน้ำมันเหรอ อุ๊ย โอ้โห คุยได้ด้วยแฮะ เติมน้ำมันสองปั๊ม โอ้ ต้องกดปั๊มแบบเหมือนปั๊มหลอดอะนะ <laughs> โอ้โห ไหนดูซิว่าเราถามอะไรเกี่ยวกับอันนี้ได้บ้าง เอ่อ เคยได้ยินเกี่ยวกับ Norwood Valley สัตว์ประหลาดใน Norwood บ้างไหม หา เอ่อ นี่ไงอะ โอ้ ผิดพลาด เอ่อ เข้าใจผิดกันไปใหญ่แล้ว เอ้า เข้าใจผิดกันไปใหญ่ แล้วทำไมอะ แล้วรู้หรือว่าไม่รู้ว่าลุง เอ้า ก็เดินไปเดินมาเนี่ยนะ โอ้ มีเรื่องหนึ่งที่อยากจะบอกด้วย อ่ะ เอ่อ ถ้าเจอ ผู้หญิงในชุดขาวหรือสีน้ำเงินพยายามจะขอติดรถไปด้วยนะ อย่าหยุดรับเขาเด็ดขาดเลยนะ เออ เอ่อ just step on the gas on gas as hard as you can อ่ะ เหยียบคันเร่ง อ๋อ ให้สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะ แล้วเขาเป็นใครอ่ะ อ๋อ บางคนบอกว่าเธอตายในรถ อ่า เขาเรียกว่านะ เกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตใช่ไหม ทางรถยนต์ในคืนเต้นรำเหรอ โอ้ ในคืนงานพรอมนะ แล้วก็บางคนก็บอกว่าได้เห็นเธอแล้วก็แบบเหมือนอยากต้องการจะแก้แค้นอะไรสักอย่าง หลังจากที่เธอถูกฆ่าในที่นั่น โอ้โห อย่างนั้นเลยเหรอ ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม เอ่อ เหมือนเธอจะมีเลือดออกด้วยแหละ ใช่ อ๋อ ก็คือชุดขาวมีเลือดห้ามไปรับใช่ไหม ไม่ก็ชุดสีน้ำเงินสินะ อ่ะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามก็อย่าไม่ว่า เออ ไม่ว่ากรณีใดๆก็ตาม อย่าโดยเด็ดขาดอะไรอย่างนี้ เออ ห้าม ห้ามรับคนที่จะโบกรถขึ้นไปด้วยนะ เออ คนพวกนั้นที่เดินออกมาตามถนนน่ะ เอ่อ ชูนิ้วโป้งออกมา พวกเขาไม่ได้ พวกเขาจะไม่ได้เป็นแบบที่ อ่า คุณคิดเสมอไปนะคุณผู้หญิง อ่า ก็คือบางทีคนที่ชูแบบนั้นออกมาก็ไม่ได้อยากจะมาร่วมทางกับเราเสมอไป แต่มีเรื่องอย่างอื่นฮะ อ่า โอเค เฮ้ย โอ้ยแม่มาอีกสามเทคเอา เอ่อคือแบบว่ามีอาหาร อ่าร้านที่ขายอาหารหมาแมวบ้างไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม อ่าหาอะไรสักอย่างมาให้ไมโลหน่อยได้ไหมอ่าไมโลนี่น่าจะเป็นไม่หมาก็แมวแหละอ่ะ เดี๋ยวจะจ่ายคืนให้ทีหลังเอ้า ซิอย่างนั้นนะ เอ่อ อ๋อนี่ไงนี่นี่นี่ อ่าอันนี้ห้าห้าเหรียญ นะคุณผู้หญิงโอเคได้ได้ เอาใส่หลังรถไปใช่ไหม เออ เออเอา เออ โยนเก็บให้เข้าที่ดีๆหน่อยน้องโอเค ตอนมันมามันก็มันก็วางดีๆอยู่แล้วอะเนาะ เออให้ตายเถอะ โอเค อ่าหายแล้วหายแล้วโอเค ไปต่อได้เฮ้ยเดี๋ยวรอด้วย ขอไปด้วย โอ้ยเหยียบซะเต็มที่ อันนั้นรถใช่ไหม เฮ้ยอย่าดับอย่าดับ ขอตามไปด้วยอะพี่ อย่าดับอย่าดับ อุ้ยดับดับดับขอตามหน่อยนะขอตามหน่อยนะ จริงๆผมก็ไม่ได้รีบอะไรขนาดนั้นหรอกฮะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอกันก่อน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 พี่รถมันไฟดับพี่ เอาแล้วไง เอาแล้วไงแล้วทางยาวแบบมืดๆแบบนี้โอ้แทบมองไม่เห็นเลยอะ ไม่มีไม่มีความใจดีบนท้องถนนในยามค่ำคืนนะ บอกได้คำเดียว <laughs> บอกได้คำเดียว อุ้ยสะพาน เฮ้ยอย่าดับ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 ขอร้อง อย่าเพิ่งดับนะขอร้อง อะไรก็ได้แต่ต้องไม่ใช่ตอนนี้ ดับเลย ดับเลยดับเลย เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนคุณขนุนไม่ใช่และ ไม่ใช่และแบบนี้ อุ้ยก็ตาย เฮ้ย เสียงอะไรไม่รู้อย่าทักอย่าทักเขาบอกว่าอย่าทัก ไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่ได้ยิน โอ้ยจะดับไปไหนเนี่ยโอ้ my god นี่มัน เราต้องขับผ่านอะไรพวกนี้ด้วยเหรอเนี่ย อุ้ยแปลกมากเลยแต่ว่า โอ้ my god เจอตอไม้ด้านหน้าแล้วจะลงทำไมอะ แค่ต้องลงเหรอ ต้องลงจริงเหรอ แล้วจะไปไงอะ อุ้ยเอ้าเลือดได้เลยนี่หว่า ต้องมูฟให้สุดเหรอ อ่ะสุดยัง สุดแล้วเนาะ เฮ้ย หลอนไปเอง โอเค เอา แล้วไงต่อ ก็ต้องรอโบกรถ รอคนมา สี่ทุ่มเกือบสี่ทุ่มครึ่ง โอ้ my god เฮ้ย โอ้ย จอดก่อน ไอ้เปรตเอ้ย เฮ้ย ขับผ่านไปเฉยเลย อ้าว เขาไปรอในรถอีกรอบหนึ่งจน สี่ทุ่มสี่สิบสาม โอ้ my god เอาไปขายนะ คันเนี้ย ขอร้อง อูละมือตึ๊บเลยฮะ แบตแม่งหมดทุกอย่างหมด อุ๊ย ใครอะจอดก่อน อุ๊ย แต่ว่า อันตราย อันตราย ตายไปตายวะ มาดิ ขออนุญาตหน่อยฮะ คือจอดรถนี่คือจะช่วยจริงใช่ไหม ไม่ได้จะแบบ อย่าบิ้วดิ โอ้ โอเค น่าจะเป็นคนดี เออ นี่เธอเป็นเด็กที่ เอ่อ ปั๊มน้ำมันนี่ใช่ไหม โอเค โอ้ยขอบคุณมากๆเลยที่หยุดรถ มาถามกันเนี่ย โอเค แล้วเธอออกมาทำอะไรข้างนอกที่นี่อ่ะ เออ คิดว่าเขาเรียกว่าอะไร รถสตาร์ทไม่ติดตอนนี้อะไรอย่างงี้ อือหือ โทรขอความช่วยเหลือก็ไม่ได้ มันไม่มี เอ่อ สัญญาณโทรศัพท์ใช่ไหม อ่าขอแบบติดรถไปด้วยได้ไหม แล้วจะไปที่ไหนล่ะ Stop where I can call for help อ่ะ งั้นก็เอาขึ้นมาเลย อ่ะ ขอบคุณมาก อ่า ขอบคุณมาก Could you wait till till I get my stuff ก็คืออ่าเดี๋ยวคุณรอแป๊บนึงได้ไหมผมไปเอาไอ้นี่ก่อน ของก่อน อ่ะงั้นก็เร็วๆเลย โยนมาแล้วก็โยนใส่ข้างหลังแล้วก็เอ่อ ก่อนที่มันจะมืดไปกว่านี้นะ อะไรอย่างนี้ โอเค ขอบคุณมากฮะ ฮึบ ฮึบ โอเคฮะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว โอเค ขึ้นมา รถเร็วๆเลยปะ ขอบคุณมากฮะ โอ้ my god เอาสมอทอเออได้คุยกัน สักพักหนึ่ง เขาก็พามายังโรงแรมที่หนึ่ง เห็นได้ชัดว่า อ่าเขาได้ช่วยเหลือ ที่ในบนถนนนั้นอ่ะฮะ แต่ฉันคิดว่าฉันควรน่าจะต้องพักสักหน่อย คิดว่ารถก็น่าจะถูก ไปไอ้นี่เองแหละ ลากไปที่ไหนสักที่หนึ่งที่เป็นโรงซ่อมแหละอ่ะแต่เขาก็มาช่วยเรามาจนถึง ที่พักอะเนาะ เฮ้ย เฮ้ย ของเรามาครบเลยแฮะ โอ้ ต้องการห้องพัก สำหรับคืนนี้ไหมฮะ โอเค อ่าห้องละเท่าไหร่อ่ะอ่า yes only going be there for a few hours อ่า อยู่ไม่กี่ชั่วโมงนี่ไม่น่าจะใช่นะ คิดว่าต้องรอรถยาวเลยแหละ สี่สิบสำหรับคนเดียวโหสี่สิบดอลลาร์เลยเหรอ ถามจริง แล้วก็เป็นจ่ายเป็นเงินสดเท่านั้น อะไรอย่างงี้ ห้องหมายเลขเก้า Right over there อ่ะฮะ สุดทางเดินเนาะ ค่าซ่อมรถก็อีกเก้าสิบดอลลาร์ โอ้โห ทอมมี่จะจัดการเรื่องนั้นให้ในตอนเช้าๆนะ จอดรถตรงนั้นไว้ไม่เป็นไรหรอก ไม่มีใครไปเอาหรอกเนาะ โอเค ดีละอ่าเดี๋ยวผมจะแจ้งทอมมี่ให้รู้ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะ อย่างที่บอก อ่าอย่าทำเขาเรียกว่าอะไร อย่าทำเสียงรบกวน ผู้พักท่านอื่นด้วย อ่า เป็นคนดี เป็นคน nice แบบ เขาเรียกว่า be nice เข้าไว้ อะไรอย่างนี้ เราก็ ไปห้องเบอร์เก้ากัน เดี๋ยวของก็จัดให้เองละมั้งเนาะ คิดว่า คิดว่านะ ห้องเบอร์สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อะไร โอ้โอ้ยโอ้ย ห้องเบอร์แปด อันนี้ห้องเบอร์เก้าอ่ะ ห้องข้างในดูอบอุ่นมาก เฮ้ยเฮ้ยแล้วเตียงนอนอย่างเงี้ยเหรอนะ ว้ายไอ้เหี้ยพ่อมึงไอ้สัตว์ What are you doing here โอ้โห เป็นใครอ่ะ อ๋อผมซอมบี้เอง โอ้ย เงากูตกใจเลยเนี่ย ไอ้ทอมบี้ น่าจะมาซ่อมแบบ ไอ้นี่ไว้ โอ้โห เป็นเอาไซด์โอเค มึงก็ไม่บอกว่ามึงอะ โอ้ เออ เหนื่อยใจเลยจริงๆ คือขนาดเป็นที่พักแบบนี้ที่มีคนอยู่แบบเนี้ย มันยังต้องเป็นเรื่องที่น่ากลัวอยู่อีกเหรอ ถามจริง คือบ้านป่าบ้านเขาที่มันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ มายืนอะไรข้างนอกอะ <coughs> ได้พูดคุยกับโจแล้วเรื่องเอ่อรถนั่นนะใช่ไหม คนพวกนี้เป็นอะไรไปกันหมด แต่คุณไม่ต้องกังวลไปที่นี่อ่ะ อ่าที่นี่นะปลอดภัย เดี๋ยวผมจะไปเอารถของคุณมาให้แล้วกันนะ แล้วก็โทรศัพท์ในห้องก็ใช้ไม่ได้นะ หากต้องการอะไรก็ ไปถามที่เอ่อแผนกต้อนรับได้นะตรง front desk นะอืม เราพยายามแก้ไข อยู่แต่ไม่ค่อยมีแขกมาพักเลยช่วงนี้ ช่วงนี้แบบว่าเออกำลังอยู่ในช่วงปรับปรุงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็เลยไม่ค่อยมีคนมาพัก อ่า ยังไงก็ ฝันดีแล้วกันนะฮะ แล้วก็เดินทะลุไปเลย โอเค โอ้ยเหี้ยแม่งปิดประตูให้กูด้วย สุภาพดีเหลือเกิน เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เอาของไม่ครบ แค่มาคุยด้วยเฉย เอาของเข้าไม่ครบอะโทษที เฮ้ย เดี๋ยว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  โอ้โห ขับชนกันอย่างนี้เลย โอเค เฮ้ย วันนี้เรานอนพักเหรอ เฮ้ย I don't wanna sleep anymore and any coffee could help me stay up อ๋อ คือนอนไม่หลับก็เลยอยากจะซื้อกาแฟ อาจจะไปซื้อกาแฟใช่ไหม Oh my god เงินเธอก็เยอะเหลือเกินเนาะเอาจริง Consume this item require อ๋อ คือช่วยทำให้วิ่งไวขึ้น แล้วเราจะเอาวิ่งไวไปทำไม เราจะถูกไล่ด้วยเหรอ เดินสำรวจดูค่ะน่าจะมีอีกนะคะ อืม อ๋อ นี่ไง โอ้โห อยู่อีกตู้หนึ่ง นี่ไงตู้กาแฟ เอสเปรสโซ่ นั่นสินะ วิ่งทำไมนะ เอ๊ะวิ่งไวไปทำไมกันนะ นั่นน่ะสิ น่าสงสัย ใช่ น่าสงสัยมากๆ เฮ้ย เอา โอ้ย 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 ทำไมหน้าเป็นหลัง หลังเป็นหน้า ซ้ายเป็นขวา ขวาเป็นซ้าย โอ้ my god เอสเปรสโซ่ทำพิษ โอ้พ่อพูดอะไรไม่รู้ แต่ว่าจังหวะนี้ขอดูก่อน โอ้ ดูแชทมองไม่เห็นเดินเข้าห้องเลยแล้วกันนะ นะฮะ นะฮะ โอ้ ปิดประตูห้องให้เรียบร้อยก่อน โอ้ กาแฟไม่ได้ช่วยอะไรเลย ขอนอนก่อนแล้วกัน กาแฟจริงบนนี้ <laughs> ใช่ อะไรอ่ะ กาแฟ ลิตรอะไร <laughs> กาแฟลิตรใบเขียวปะเนี่ย ไม่ใช่มั้งเนี่ย โอ้โห ตีสามสิบแปดนาที ใครอ่ะ Customer เหรอ ใครอ่ะ อ๋อ ไอเป็นไอโจที่อยู่แผนกต้อนรับอะเออเปิดประตูให้หน่อย อ่ะทำไมอ่ะ เออมีคนแถวนี้บอกว่าที่นี่ห้องนี้ทำให้มีเอ่ออะไรทำให้ทำให้เขาตื่นขึ้นเหรอ ทำเสียงอะไรแปลกๆรบกวนเขาหรือเปล่า ถ้าทำก็ช่วยลดเสียงลงด้วย แล้วทำไมตาคุณถึงแดงอย่างนั้นน่ะ กินกาแฟมาจากไอ้เครื่องชงกาแฟนั่นนะดิ We don't have no coffee machine here เอ้า เราไม่ได้มีตู้กาแฟที่นี่นะ เอ้า มันก็มีอยู่ตรงข้างนั้นไม่ใช่เหรอ You know for you are crazy who's here for once I thought we had a sober guest. เฮ้ย เออ แต่ตอนเรามาตอนแรกมันไม่มีตู้ มันไม่มีตู้กาแฟอยู่ตรงนั้นนี่หว่า เพราะเราเดินรอบๆมาก่อนใช่ไหมแล้วเราก็แวะตรงที่ฝั่งนู้นก่อนน่ะ เราจำได้ว่าเราเที่ยวฝั่งนี้ก่อน แล้วเราแล้วเราก็เดินข้ามมาฝั่งนี้ ตอนแรกมันก็ไม่มีตู้กาแฟนะ อ้าว แล้วตู้กาแฟ <coughs> เออ สาบานได้เลยว่าเจออยู่ตรงนี้ เฮ้ย รีบกลับเข้าไปในห้องเดี๋ยวนี้เลย เฮ้ย Should offer you some check your uh the tape the table by the ที วี เออ โอเค ตรวจอะไรให้เรียบร้อยด้วย ไม่ใช่มึงนะ หวังว่าลุงเป็นคนดีนะ กินยาอยู่ที่โต๊ะใช่ไหมโอเค ไม่มีใครมาแล้วนะ เฮ้ยอะไรอ่ะ กดนอนต่อแล้วกัน เฮ้ยใครอ่ะ ใครอ่ะ แล้วมันยืนขอบมองไม่เห็น ฮัลโหลด้วย ใครอะ เออช่วยเปิดประตูให้หน่อยผมต้องการความช่วยเหลือ ช่วยเหลืออะไร อันนี้ช่วยผมต้องการให้คุณช่วยจริงๆขอร้องแหละเปิดประตูให้ที กูว่าไม่ใช่แล้วแหละ ช่วยออกไปทีเถอะ I just need to talk to you เออผมต้องการแค่จะคุยเท่านั้นผมขอร้องแหละ ผม ผมไม่ใช่ตำรวจหรอกเออขอร้องอะไปเถอะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะโทรหาตำรวจจริงๆนะ เว้ย ไอ้ เออ ขอบคุณมากลุง โอ้โห โอ้โห ลุงโคตร โอเค หลังจากนั้นก็ โอ้ มันปั้งเดียวดิ <laughs> เกือบทำอะไรไม่ถูก โอ้โห manager ก็เข้ามาช่วยอ่ะฮะ เป็นเรื่องที่แบบว่าแปลกที่ผู้จัดการยอม อ่าไม่เขาเรียกว่าอะไรนะเสนอว่าไม่ควรแจ้งตำรวจเข้ามาเพราะว่า จะมีผลกระทบต่อชื่อเสียงของโรงแรมด้วย แล้วก็ อ่าเชื่อว่าเป็น อะไรนะ แล้วเขาก็เชื่อว่าแบบ แถวเนี้ยจะมีลัทธิอะไรสักอย่างหรือแบบพวกพวกเสพยาอยู่อะไรเงี้ย หรือว่าแย่ไปกว่านั้นก็ได้อะไรอย่างงี้เนาะ โอ้โห อะไร มึงทำกูตกใจ มึงทำกูตกใจแบบหัวใจกูจะวายเมื่อกี้ มึงขนลุกเลยอะขนลุกมาก โอ้ my god